สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วครับกับน้ำมนต์คนบ้านนาเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาช่วงสายๆหน่อยนะพอดีมันมีรถเข้าใหม่มานะครับไม่ใช่คันนี้นะเพื่อนนะไม่ใช่ตอนเดียวนะนู่นครับมันคือ Toyota Altis 1.6G สภาพแบบสวยกริบเลยเพื่อนๆครับเข้ามา4คันนะครับเดี๋ยวผมพาดูแต่ละคันว่าเลขไมล์มันเท่าไหร่เนาะ เพราะเราจะขายตามเลขไมล์นะเพื่อนนะ ดูนิดนึงนะคันแรกเป็นยังไง โอ้ สวยงามครับเพื่อนไมล์150,000นะ คันนี้ไมล์150,000 150,000ก็อยู่4เดี๋ยวผมส่งเลท รายการ ที่เป็นตัว แท็กไว้ให้ข้อมูลด้านล่างแล้วกันนะครับว่า เลขไมล์เท่านี้ขายเท่าไหร่นะครับ คันนี้สวยครับเพื่อน แต่ผมเห็นแวบๆเนี่ยสวยทุกคันเลยที่เข้ามา อ่ะเดี๋ยวไปดูคันที่2ดูด้านนี้แล้วกันนะเพื่อนนะ โอ้สวยงามครับเพื่อน คันนี้เลขไมล์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนนะขอดูเอกสารก่อน เลขไมล์เท่าไหร่คันนี้ อันนี้ไมล์190,000เพื่อนไมล์190,000แต่รถสวยครับเพื่อนครับ สวยกริบเลย อ่ะ พี่พาดูแต่ละคันเลยเข้ามาสี่อ๋อ5คันเพื่อนๆไม่ใช่4ละ5คัน นี่คือสภาพที่มาจาก องค์กรนะเพื่อนๆนะครับ มาจากองค์กร นี่อ่ะคันที่3เป็นยังไงบ้างเพื่อน คันที่3คันที่3อุ้ยคันนี้เป็น1,800เพื่อนๆ1,800ภายในสีดำเป็นเบาะผ้าอย่างนี้นะเพื่อนครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบกุญแจ คีย์ธรรมดา คันนี้ไมล์160,000เพื่อนๆ1,800ทักรายละเอียดในเรื่องของตัวราคามาได้เลยนะ พอดีเลขไมล์เขาขายตามเลขไมล์เพื่อนสภาพสวยครับ กริปเลย คันต่อมาคันนี้เป็นยังไงอันนี้เครื่อง1,800อ่ะ1,800เพื่อน <coughs> 1,800หุยเลขไมล์สวยครับคันนี้มาที่150,000เหมือนกันครับเพื่อนนี่ครับ156,000กว่ากิโล ภายในสะอาดกริบเลยสวยงามเพื่อน เนี่ยพลาสติกยังมีอยู่เลยนะพลาสติกบังแดดนะครับ อุ้ย ใครหาอยู่ทักมาได้เลยเพื่อนนะคันสุดท้าย คันนี้ อาจจะมีร่องรอยการขูดไอ้พวกนี้คือก่อนส่งมอบผมเก็บงานให้อยู่แล้วเพื่อนนะ ก็คือถ้าชิ้นคันไหนมีใบเคลมแล้วก็เคลียร์งานให้เลย อ่ะตัวอย่างคันนี้เลยคันนี้ไมล์เลขไมล์อยู่ที่289,000อันนี้ราคาบอกได้นะ399เพื่อนเพื่อนครับคันนี้ พลาสติกบังแดดก็ยังไม่ออกเหมือนกัน ภายในแบบนี้เลยครับ หนังเหนิงยังสวยงาม อย่าลืมนะเพื่อนผมยังมีการฟอกเบาะมีการ เก็บงานก็คือเอาง่ายคือเขาเรียกว่า ไปปรับสภาพนั่นแหละครับให้2ส่วนด้วยกันก็คือเป็นสีภายนอกนะครับ และยังมีส่วนของ การฟอกเบาะนะครับการ ทำห้องเครื่องนะคือทำความสะอาดห้องเครื่องให้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเคลือบสีให้ด้วยนะเพื่อนนะ มันจะสวยงามกริบเลยนะ ก็ใครสนใจหรือหาอยู่นะครับตอนนี้ Altis เข้ามาเพิ่มแล้วเพื่อนๆนะ มีหลายท่านถามผมว่ารถหมดหรือยังนะครับ ก็ตอนนี้นะครับในส่วนของส่วนการแจ้งมาแล้วนะครับ Toyota Altis นะครับทั้ง 1.6 และ 1.8e นะครับจะมีรถเข้ามาอีกประมาณ30 คันนะหลังจากนี้ก็ หมดแล้วนะเพื่อนก็ใครหาอยู่ก็โทรมาได้เลย 0830105050 ติดต่อหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาได้เลยหรือจะกดลิงก์ LINE แอด ไลน์ส่วนตัวมาได้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ